สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม โอเคครับ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง หากคุณต้องการเงินจงอย่าโฟกัสที่ตัวเงินนะครับ ทำไมถึงต้องไม่โฟกัสที่ตัวเงิน การโฟกัสที่ตัวเงินจะทำให้คุณ ผมบอกเลยนะ หลายๆคนที่เป็นอ่ะ ผมเองเป็นคนที่เครียดนะครับ เมื่อผมโฟกัสที่ตัวเงิน มันเครียดยังไงอ่ะโฟกัสที่เงินมันเครียดยังไง ก็เพราะทุกอย่างมีแต่คำว่าเงินแล้วก็เงินแล้วก็เงิน จริงไหมครับ ตื่นเช้ามาคุณเร่งรีบออกไปทำงาน ผมจำได้เลยตอนผมทำ Delivery ผมขับรถเร็วมากนะ เพราะว่าในหัวผมคิดแต่ว่าต้องจบออเดอร์ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้รับงานต่อไป ไม่ได้สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลยอะ แล้วใครก็ตามที่แบบขับรถแย่ปาดมาปาดผมอารมณ์เสียด่าหมดเฮ้ย ขับอะไรของเองวะเนี่ย ดูบ้างดิอะไรแบบว่า คือไม่มีความปลอดภัยแล้วก็โทษนู่นโทษนี่กลายเป็นคนอารมณ์ร้อน และใครก็ตามที่ทำให้ผมรู้เสียเงินเสียทองอ่ะ ผมคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าผมโฟกัสแต่ตัวเงินฮะมันทำให้ผมสุดท้ายกลายเป็นพลังงานด้านลบในที่สุด ทำไมพอกลายเป็นพลังงานด้านลบสิ่งที่เกิดขึ้นในกฏแรงดึงดูดก็คือเขาจะดึงดูดแต่สิ่งลบๆเข้ามา คุณรู้สึกแย่คุณรู้สึกแบบ คุณรู้สึกขาดเงินน่ะเมื่อคุณคิดถึงเงินมากมันหมายความว่าคุณอยากได้มันมาก ข้างในคุณกำลังขาดสิ่งนั้น นั่นแหละพอคุณรู้สึกแบบว่าคุณขาดสิ่งนั้นปุ๊บ สถานการณ์และจักรวาลก็จะสร้างเหตุการณ์ให้คุณขาดแคลนเงินขึ้นมาอาจจะอยู่ดีอาจจะรถล้มมีเรื่องให้เสียเงินขับรถไปยางแตกมีเรื่องให้เสียเงิน ต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับหากคุณอยากมีเงินคุณอย่าโฟกัสที่เงินครับให้ไปเน้นที่ ขอบคุณและมีความสุขในทุกๆวันฮะ ขอบคุณเงินนะเงินเข้ามาหาวันนี้จะมีเงินเข้ามาหาฉันเยอะๆนะฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉัน อยากให้เงินมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉันให้มันดีขึ้น แล้วคุณก็ทำไปแบบมีความสุขทำไปแบบโฟลว์คุณทำงานอะไรคุณทำไปแบบโฟลว์ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนไม่จำเป็นต้องเครียด ไม่จำเป็นต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นทำมันแบบมีความสุขครับ มีความสุขกับทุกปัจจุบันขณะ เดี๋ยวตัวเงินจะเข้ามาหาคุณเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องไปคิดมากอะไรขนาดนั้น นะครับเพราะจากประสบการณ์ที่ผมเป็นคนส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาเล็บเร่งรีบ กันหมด เอะอะไรก็เงินเอะอะไรก็เงินเอะอะไรก็เงิน ใช่เงินสำคัญแน่นอนครับเงินสำคัญแน่ แต่เพราะการที่คุณไปโฟกัสมันมากเกินไปมันทำให้คุณขาดนะครับ โอเคครับโทษทีพอดีมีคนโทรเข้ามานิดนึง ก็นั่นแหละคือ ผมอยากให้ถ้าคุณอยากมีเงินเข้ามาในชีวิตคุณเยอะๆนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมอยากให้คุณขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ให้คุณรู้คุณค่าเฮ้ย คุณขอบคุณงานที่คุณทำในวันนี้นะ แม้ว่าคุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่งานนี้เขาเลี้ยงคุณมาจริงไหมครับ เขาให้เงินเดือนคุณมา บางคนยังหางานอยู่เลยยังไม่มีงานเลย คุณขอบคุณและทำในสิ่งที่ดีที่สุดในตรงนี้นะครับแล้วก็ เชื่อมั่นว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เงินมันจะมากจะน้อยแค่ไหนไม่ต้องไปคิดมันมันจะเยอะขึ้นตามศักยภาพตัวคุณแน่นอน นะครับผม ก็ หลักๆวันนี้ก็สั้นๆนิดนึงครับไม่ได้พูดยาวอะไรมากมายเพราะว่า ก็ หัวข้อก็มีประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับผม อยากให้ทุกคนเลิกคิดเรื่องเงินกันเยอะๆนะครับเพราะว่ามันทำให้เราอยู่ในพลังงานด้านลบจริงๆ นะครับให้เปลี่ยนมาเป็นขอบคุณกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะให้คุณขอบคุณขอบคุณจะเงินมากเงินน้อยไม่เราไม่ต้องไปหมิ่นมันเราขอบคุณมันเห็นคุณค่าของเงินนะฮะแค่นั้นเดี๋ยวทุกอย่างจักรวาลจะเปลี่ยนแปลงให้คุณอย่างแน่นอน นะครับผมและช่วยคุณไม่เครียดด้วย ใครก็ตามที่คิดแต่เรื่องเงินนะถ้าเขาไม่เครียดนี่คุณมาด่าผมได้เลยนะผมบอกเลยว่าเครียดทุกคน อะไรก็ตามแล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่คุณเสียตังค์ต้องเสียตังค์อ่ะคุณจะหงุดหงิดแบบเฮ้ยอีกแล้วอ่ะเนี่ย เอ้ยแบบว่าต้องเสียเงินอีกแล้วอะไรวะอะไรเงี้ยแบบว่า คุณจะไม่มีความสุขเลยอ่ะ อือฮึ โอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม